หลังจากที่เราตีอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างแบบมาตรฐานกันเลยนะคะ วันนี้เนาะ ทุกคนนะคะนี่เป็นชุดเดรสนะคะพี่เอ๋จะมาสร้างแบบชุดเดรส สวยๆนะคะ แล้วก็ไปกันเลยนะคะ เราได้เส้นมาตรฐานหมดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ วัดขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะของพี่เอ๋7 เซนแล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ ชิ้นหน้า7 เซนแบ่งครึ่งเป็น 3.5 7 ครึ่ง ชิ้นหลัง7 ครึ่งนะคะแล้วก็แบ่ง อันแรก4อันต่อมาก็ 3.5 ตอนนี้เราก็ เข้ามา7 เซนนะคะ ไหล่เราวัดไว้13นะคะแล้วก็ตีจากตรงนี้ลงมาเส้นไหล่13บ่าหน้านะคะ บ่าหน้า34นะคะหาร2ก็ได้17 35แล้วกันนะคะก็ได้ 17.5 บ่าหลัง36นะคะ ก็ได้18เส้นนี้เราก็7 เซนเหมือนกันนะคะเส้นนี้7 เซนเหมือนกัน แล้วก็วัดจากนี้ลงมา13นะคะ ลงมา13 เซน นี่เราก็ตีเส้นไหลเนาะ ก็ตีเส้นไหลมาเหมือนกันตัวนี้เราจะสร้างอก38นะคะ อกเดรส38เดี๋ยวเราจะมาขยับลงให้เป็น36แล้วก็40นะคะทำ3ไซส์นะคะวันนี้ ทำ3ไซส์แต่ทำจากไซส์38แล้วก็เพิ่มไซส์2นิ้วแล้วก็ ลดอีก2นิ้วนะคะ ตอนนี้อก38นะคะ38 38นี่คือ วัดเอาจากอกตัวเองเลยนะคะ วัดจากอกตัวเองเลยคือ38นี่คือใส่สบายแล้วหลวมๆนะคะเผื่อแล้วเรียบร้อย9436นะคะตัวนี้9436เพิ่มไป2นิ้วก็เป็น เพิ่มไปอีก2เซนนะคะตัวนี้36ก็เป็น38นิดๆนะคะ สะโพกค่ะสะโพก40 40นี่ก็คือ10 นิ้วนะคะหาร4นะคะ10 นิ้ว สะโพก40เรียบร้อย สะโพก40อาจจะเผื่อนิดๆนะก็ได้นะคะสะโพก เผื่อนิดๆนะคะ เผื่อออกมาสักนิดนึง ตีตรงลงมา เดี๋ยวเรามาทำอกสูงอกห่างกัน ทำชิ้นหลังก่อนก็ได้นะคะชิ้นหลังนี่เราก็ แบ่งครึ่งช่วงอกนะคะ แล้วเราก็ ทำเป็นเกล็ด อกตัวนี้ได้22 เซน เราก็ทำแค่10 เซนก็พอนะคะวัดจากตรงข้างหลังนะคะ10 เซน ลงมา อันนี้เป็นเส้นสะโพก วัดลงมาจากเส้นเอว15 เซนนะคะตรงนี้นะคะ15 เซน จากนั้นเราก็ตีเป็น เกล็ดแบบนี้ เพื่อที่จะปิดเกล็ดข้างหลัง นะคะด้านหลังส่วนหลังไม่มีอะไรบ้างนะคะส่วนหลังนี่ช่วงเอวตรงซิปนะคะเราต้องปิดเซนหนึ่ง เวลาที่ใส่ซิปแล้วเนี่ย มันจะได้แนบกับช่วงข้างหลังพอดีนะคะมันจะได้ไม่แบบพองๆขึ้นมา แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วยนะคะปิดตรงเส้นบ่านี่1 เซนนะคะบ่าหลัง นี่ก็ปิด1 เซน เดี๋ยวไปเอากอดเทปแป๊บ ตรงนี้ปิดได้เลยนะคะปิดได้เลย ปิดหลังเซนหนึ่งได้เลยนะคะ ใช้ก๊อตเทปปิดเลย แล้วก็ปิดตรงเส้นบ่าด้วย เส้นบ่าแล้วก็ปิด ชุดเดรสนะคะ ถ้าเราปิดได้ pattern สวยๆนะคะ มันจะ ออกมาใส่ออกมาแล้วมันจะเป๊ะมากเลยนะคะ จะสวยมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดตรงนี้อีกนะคะ ปิดตรงนี้อีก ไม่ใช่ปิด เก็บนะคะ เก็บตรง ใส่ซิปเนี่ยนะคะ ตรงเอวอ่ะ ช่วงนี้นะคะ ตีลงมาหาเส้นสะโพก นะคะ ตรงนี้ก็จะปิดเส้นหนึ่งเหมือนกัน เก็บเส้นหนึ่งเหมือนกัน เราจะเอาเส้นนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้มันโค้งใช่ไหมคะ เราก็แต่งใหม่ แต่งใหม่นะคะ แต่งใหม่นิดนึง ตีแต่งใหม่นิดนึง นี่นะคะ รอบแขนตัวนี้นะคะ รอบแขนตัวนี้ก็เอารอบวงแขนอยู่ที่ 48 นะคะ รอบวงแขนอยู่ที่ 48 เราก็ค่อยไปเช็คอีกทีหนึ่งนะคะทีหลัง เราทำตัวนี้ก่อน ทำไว้ก่อนนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้พี่เอ๋จะทำเป็นแขนยกนะ เพราะว่าแขนตุ๊กตามันจะสวย ก็ตีเข้ามา2เซนนะคะ เส้นนี้นะคะ ตีเข้ามา2เซน ตีเข้ามา2เซนแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาทำ ชิ้นหน้ากันนะ ชิ้นหน้านี่ก็ปิดเก็บ อกสูงอกห่างก่อน อกสูงนะคะ วัดจากคอลงมาหายอดอกนะคะ ตัวนี้นะคะพี่เอ๋วัดลงมาให้ได้20เซน 20เซนนะคะ แล้วก็อกห่าง อกห่างก็สัก18เซนนะคะ 9 2 18 ก็อยู่ช่วงนี้ นะ เราจะได้จุดกึ่งกลางตัวนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาหาเส้นนี้ก่อน เส้นนี้ก็9 2 18 เหมือนกัน เส้นเกล็ด ตีลงมาก่อนนะคะ ตีตรงเส้นนี้ลงมาก่อน แล้วเราก็วัดจากเอวลงมา15เซนเหมือนกันนะคะ เหมือนกับชิ้นหลัง 15เซนเหมือนกัน แล้วเราก็ ปิดเก็บให้มันได้ข้างละเซนครึ่งนะคะ 1.5 ตีข้างล่างขึ้นมาข้างบนนิดนึง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำเส้นนี้เรามาปิดเส้นนี้ก่อน ปิดเส้นบ่าไหล่ตรงนี้ก่อนนะคะ6 2 12เป็น13เราหาครึ่งกลางแล้วก็ปิดตรงนี้3เซน ปิด3เซน ตรงนี้นะคะเราปิด3เซน แล้วเราก็ปิดคอตรงนี้ด้วยนะคะถ้าเราไม่ทำเป็นคอลึกมากเราทำเป็นคอปาดคออะไรอย่างเงี้ยเราก็ปิดแค่เซนเดียว ปิดแค่เซนเดียว ปิด1เซนแล้วก็ปิดเลยนะคะ ตรงนี้ใช้ก๊อตเทปติดไปเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ คือแบบนี้ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าเท่าไหร่นะคะคิดคร่าวๆว่าเพราะว่าผ้ามันชิ้นละ2เมตรนะคะพี่เอ๋จะส่งช่างตัดเนี่ยผ้า2เมตรเองกลัวเดี๋ยวช่างจะลำบากนะคะตัวนี้เป็นงานสั่งตัดแบบว่าเราตัดมา ขายนะคะขายเลยอันนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่งาน pre-order นะคะ ทำงานเป็นไซส์นะคะตัวนี้ เสร็จแล้วเรามาหาเส้นไหล่หน่อยนะคะเพราะว่าเส้นไหล่เรากินเราเก็บเข้าไป3เซนเรามาหาใหม่ หาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็วัดเช็คใหม่นะคะ13อยู่ตรงนี้13ตั้งแต่ไหล่แรกแล้วเราเข้ามาอีก2เซน นะคะเพราะแขนยกต้องเอาเข้ามา2เซนนะคะเส้นนี้นะคะ2เซน บ่าหน้านะคะบ่าหน้าเราก็ให้อยู่ที่ เดี๋ยวเราวัดไว้ให้มันเป็น34แล้วกันนะคะตอนนี้เราวัดมา35แต่ว่าเรา คือเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันต้องหายไปครึ่งหนึ่งนะคะเอาบ่าหน้าให้เป็น34ก็เป็น17 17เซนเส้นนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้ง ทัดโค้งนะคะ โค้งลงมาแบบนี้ แบบนี้โค้งแขนนิดนึง โค้งแขนนิดนึงนะคะ แขนเราเท่าไหร่นะเมื่อกี้50เท่าไหร่นะรอบวงแขนของเรา ตัวนี้จะเป็นรอบอกที่ว่าหน้าผ้าจริง38นะคะ38นี่คือเราอก36เราใส่38แต่ถ้าอก38อกจริง38ต้องไปใส่40นะ อันนี้เอารอบวงแขน รอบวงแขนสัก48นะ48ก็พอแล้วมั้ง นี่นะคะ48ก็พอ เดี๋ยวตัวนี้จะไม่ให้แบบว่า ใหญ่เกินไปนะคะเดี๋ยวลองดูก่อน แต่ไม่เกิน50นะคะต้องไม่เกิน50นี่มันวงแขนใหญ่ไปนะคะตอนนี้49นิดนึงนะคะ48 49ได้อยู่เดี๋ยวเราก็ปรับนิดนึง ถ้า49นี่คือคนก็จะใส่สบายๆเนาะ นะคะอยากให้เขาใส่สบายเหมือนกันไม่อยากให้เขาใส่แบบอึดอัดมาก นี่นะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำเส้นนี้นะคะเส้นตรงนี้เราก็เก็บเหมือนกันนะเส้นตรง เนี่ยค่ะ ตรงนี้เก็บเส้นหนึ่งนะคะ เส้นตรงโค้งรักแร้ตรงนี้นะคะเก็บเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาตีเส้นนี้ใหม่นะคะเส้นแขนลงไป เส้นวงแขน ตรงนี้เก็บเส้นหนึ่ง เวลาใส่แขนแล้วมันจะได้ไม่พองไม่เหลือนะคะจะสวย เส้นนี้วัดจากยอดอกตรงนี้นะคะลงมาประมาณ7เซนนะคะ7เซน จากนั้นนะคะเราจะใช้ไม้บรรทัดโค้งเพื่อแต่งตัวนี้นะคะโค้งตัวนี้นะคะเราจะโค้งช่วงอกนิดนึง โค้งอกตัวนี้ต้องให้มันแบบว่ากลมๆหน่อยนะคะเป็นอกนะคะ กลมๆนิดนึง คือเราต้องแต่งตรงนี้ให้มันสวยๆอ่ะ ตรงนี้เส้นมันจะมาแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราต้องแต่งให้มัน ยื่นออกมานิดนึงนะคะทุกคน ยื่นออกมานิดนึงนะคะโค้งๆหน่อย นะคะมันจะได้เป็นอกสวยๆนะคะ ช่วงนี้ให้เป็นอกสวยๆ แล้วตรงนี้เราต้องแต่งใหม่มาแต่งใหม่ เราใช้ไม้บรรทัดนี้ก็ได้นะ หรือบางทีพี่เอกก็จะสะดวกที่จะใช้แบบว่า ใช้แรงเงาเองเลยนะคะใช้แรงเงาเองเลย ตัวนี้เช็คใหม่นะคะเช็คใหม่เพราะเราปิดวงแขนมันก็หายไปอีกเพิ่มตัวนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง เนี่ยนะเพิ่มออกมาหน่อย อ๋อเมื่อกี้แสดงว่าได้พอดีเลยนะคะเพราะมันได้49เนาะเราปิดไปเซนหนึ่งก็เหลือ48พอดีเลย นี่นะคะ ได้พอดีได้พอดีเอาเส้นนี้แหละ มา คือเรียบร้อย จากนั้นเส้นเนี้ยเราก็ คือมันลงมาอย่างนี้แล้วใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆให้มันมาอย่างนี้นะ นี่นะคะมันจะเป็น เป้าอกตรงนี้นะคะเวลาเราเย็บใส่ตรงนี้จะเป็นเป้าอกสวยๆหน่อยนึงนะคะ ให้มันเป็นเป้าเป็นทรง อกนะคะเป็นทรงอก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ครอบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเป็นผ้าไปเย็บแล้วจะได้38ไหมนะคะถ้าเย็บเรียบร้อยแล้ว อันนี้ได้ 9.1 ก็มาเส้นนี้ 9 จุดกระเบียดแล้วก็มาเส้นนี้18 2 36มันไม่ได้นะคะมันหายไปเราก็ต้องทำยังไงให้มันเป็นเย็บแล้วให้มันได้38นะคะ ตัวนี้ให้มันชุดได้38นิ้วอ่ะ เราต้องเอาออกมาอีกข้างละ1กระเบียดนะคะ ข้างละ1กระเบียด นะเช็คใหม่เช็คก่อนที่จะไปวางผ้านะ อันนี้ได้ 9.3 แล้ว 9.3 แล้วก็มาบวกตัวนี้18 2 3 16มันต้องเป็น19ใช่ไหม ได้นะคะแต่งเอานะคะนิดนึงถ้ามันขาดมันเกินยังไงเราก็ให้เราแต่งเอาเลย นะคะถ้าเราไม่แต่งมันก็ไม่ได้นะคะมันจะทำให้อกเล็กเกินไป นะคะ อกเล็กเกินไปมันก็ไม่สวยนะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งลงไปเลยนะคะข้างล่าง ตัวนี้ สะโพก40เนี่ยควรจะให้เอวได้อยู่เท่าไหร่นะคะ สะโพก40ชุดเดรสเนี่ยเอวก็ น่าจะ31ก็ได้นะคะเพราะว่า เอวคนเราก็อาจจะอยู่ประมาณ32เอวจริงเราให้หลวมประมาณ1นิ้วให้เป็น31นะคะ ให้เป็น31นิ้ว นี่เนาะ มันหลวมนิดนึงเดี๋ยวเรามาเช็ครอบเอวอีกรอบนึง รอบเอวได้เท่าไหร่ 7.3 ขีด ได้พอดีเลยนะคะเพราะว่าต้องการให้เอวได้31นะคะ อันนี้ได้ 31.5 ก็เกินมาครึ่งนิ้วเดี๋ยวเราไปเก็บตัวไหนตัวหนึ่งให้เหลือ31ก็พอ นะคะเพราะว่าลูกค้าเขาก็ ไม่อยากให้หลวมมาก ไม่อยากให้เอวหลวมมากนะคะมันจะไม่ได้ทรงเขานิดนึงนะคะเราตีเข้ามาอีกหน่อยนึงก็ได้ อย่างนี้นะคะเราก็มาโค้งให้มันโค้งนิดนึงตรงนี้นะคะช่วงนี้ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วแต่ทรงของกระโปรงเนี่ยนะคะพี่อยากจะทำเป็นทรง ตรง ทรงตรงหรือจะเป็นทรง ตรงที่เดินได้ แต่ว่าไม่ผ่าก็จะเดินลำบาก เอาเป็นผ่าข้างหลังนิดนึงแล้วกันนะ ผ่าข้างหลังนิดนึงถ้างั้นเราก็ตีปลายตัวนี้เข้ามานะคะอีกหน่อยนึง ให้มันเพรียวๆลงมาประมาณ2 เซนนะคะ ปลายตรงนี้นะ2 เซน นะคะ เวลาได้สร้างแพทเทิร์นเองนะคะเราก็จะรู้เพราะว่าเรา จะทำประจำนะคะงานเดรสเนี่ยพี่จะตัดประจำเลยตัดให้ลูกค้า เรียบร้อยทุกคน ความยาวตัวนี้มันกี่นิ้วเดี๋ยวลองมาเช็คช่วงไหล่นิดนึงนะคะว่าความยาวมันกี่นิ้ว ความยาวพี่เอกวัดจากเอวลงมามัน22 นิ้วแต่ถ้ารวมไหล่แล้วมันจะเป็น37 นิ้วนะคะ ความยาวชุดจากไหล่ลงมา37 นิ้วพอเนาะ พอกับผ้านะคะช่วงนี้ <laughs> ผ้ามันไม่เยอะนะคะผ้าไม่เยอะ จากนั้นก็ตัดไปเลยนะคะตัดไปเลย ตัดไปเลยเดี๋ยวแขนเรามาทำสร้างอีกทีหนึ่ง ตีศอกเข้าหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ผ่าหลังไม่ศอกเยอะเท่าไหร่ ถ้าตีศอกเข้ามันจะทำให้หุ่นดูเพียวๆหน่อยนะคะ อันนี้ช่วงอกพี่จะเผื่อให้หน่อยหนึ่ง ตัวนี้นะคะขอทำเป็นคอกลมธรรมดานะ ทำเป็นคอกลมธรรมดานี่แหละไม่ทำเป็นคอแบบเยอะนะคะ คอกลมธรรมดาธรรมดา เรียบร้อยนะคะ เป็นคอกลมแล้วก็ตัดหนึ่งนิ้ว ตีคอเข้ามาประมาณ1 เซนหรือเซนครึ่งก็พอนะคะตัวนี้ เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ อันนี้เป็นชุดเดรส ชุดเดรสชุดเดรสนะคะอันนี้เป็นด้านหลัง ตัวนี้เราได้รอบอก38 นิ้วเดี๋ยวเราไปลดนะคะถ้าเราต้องการที่จะ ทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ทำเป็น เพิ่มไซส์หรือลดไซส์นะคะเดี๋ยวเราไป เพิ่มแล้วก็ไปลดเอาอีกทีหนึ่งถ้าเราต้องการให้อก36เราก็เอาเข้ามาข้างละครึ่งนิ้วนะคะ ตีตรงนี้ได้เลยช่วงนี้ก็จะไม่เกินกันเท่าไหร่นะคะพี่เอกก็จะไม่แต่งเข้า จะแต่งแค่ช่วงหน้าอกกับสะโพกเพราะว่าถ้าใหญ่ช่วงบนก็จะใหญ่ไม่เกินกันเท่าไหร่อีกเหมือนกันนะคะแล้วก็ประมาณนั้นแหละกะเอาเนาะ นะคะก็จะได้ประมาณนี้ มันก็ไม่ใช่กะหรอก <laughs> มันก็แบบว่าส่วนมากนะคะส่วนมากนอกจากคนที่หุ่นแตกต่างจากเพื่อนเยอะๆจริงๆนะคะถึงจะแบบว่าไม่พอดีเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวมาตัดชิ้นนี้กันตัวนี้เก๋ทำเป็นแม่แบบนะคะแม่แบบเดี๋ยวเราไปวางกับผ้าอีกชิ้นอื่นเพื่อ วางไปกระดาษอีกชิ้นอื่นนะคะเพื่อก๊อปปี้แบบออกไป ตัวนี้ทำแม่แบบไว้ก่อนพอก๊อปปี้แบบออกไปแล้วเนี่ยเราก็ค่อยจะไปแปลงคอ แปลงเป็นคออะไรก็ได้หรือจะทำเป็นจีบเป็นอะไรได้หมดนะคะ แต่ขอให้ได้แม่แบบก่อนเอาแม่แบบไว้หนึ่งแบบก่อนนะคะ แม่แบบอก38นะตัวนี้ ตัวนี้เป็นอกนะคะ เป็นอกตัวนี้เราก็แยกออกมานะคะ แยกออกมา แยกออกมานิดนึง ทำอกตัวนี้ให้สวยก่อน แต่งตัวนี้ให้สวยนะคะ พอดีเวลาเราเย็บเข้าไปแล้วนะมันจะสวยมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ใช่ไหม ช่วงนี้มันเราก็ต้องเก็บนิดนึงนะคะ เก็บนิดนึงเป็นทรงนิดนึง นี่นะคะ ตัวนี้เราก็แต่งใหม่นะคะ ช่วงนี้แต่งใหม่ เพราะว่าเราแยกเกล็ดออกไปแล้วมันจะไม่ได้เต้าสวยนะคะ เรามาเก็บตรงนี้นิดนึงนะคะ เก็บเต้าเขาใหม่นิดนึง ให้เขาสวยๆ นี่นะ นี่เนาะ จากนั้นก็ นี่เลยนะคะ ตัดออกไปเลยก็ได้ เพื่อความ เราก็จะได้ทรงนี้นะคะ ได้ทรงนี้ พอเย็บออกมาแล้วมันก็จะทำให้เต้าเนี่ยดูพอดีนะคะ เป๊ะพอดีเลย ตรงนี้เนาะก็เอาเข้าประมาณสักเซนครึ่งนะคะ ด้านหลังเซนหนึ่งหรือเซนครึ่งเดี๋ยวไปเช็ดรอบนึง ทำเป็นคอกลมไปก่อนนะคะแพทเทิร์นแม่แบบ แต่ถ้าเราอยากจะไปเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็ค่อยไปเปลี่ยนแปลงใหม่ในตัวที่เราจะไปก๊อปปี้แบบ ตัวนี้เราทำเป็นคอกลมธรรมดาไว้ คอกลมธรรมดาไว้ จริงๆคอกลมธรรมดาเราก็สวยนะ เวลาที่คนใส่อ่ะ คนก็ชอบใส่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าชอบใส่นะคะ สาวๆอ่ะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เราก็ได้แม่แบบแล้ว แม่แบบชุดเดรส ทีนี้เราก็ไปสร้างแขนเขา แล้วก็ก๊อปปี้แบบแค่นั้นเองนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เข้านิดนึงนะคะ ต้องมาเช็คไหล่นิดนึงนะคะ ไหล่เท่ากันแล้ว เดี๋ยวไปเช็คนิดหน่อย เก็บออกนิดนึงนะคะ เล็มออกไปน้อยนึงตรงนี้ คอเขา เรียบร้อยนะคะเรียบร้อย นี่ก็คือแม่แบบ pattern นะคะ เดี๋ยวก็จะไปแปลงแบบให้เป็นแบบอะไรก็แล้วแต่เราเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ